ปีหนึ่งเลยค่ะปีแรก
พวกมึงมั่นใจในตัวแทนมึงใช่ไหม
ถูกต้องค่ะอาจารย์คะคืออยากให้อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเนี่ยฝากอะไรถึงเด็ก DPU ที่ชอบตื่นสายหน่อยค่ะอย่างเช่นเฉพาะพวกเด็กซอย8อะไรเงี้ยค่ะอยู่ใกล้ๆเราตื่น9โมงมาเรียน9โมงอะไรเงี้ยค่ะอยากให้ฝากถึงหน่อย
เข้าเรียน9โมงตื่น 9 โมงอ๋อพวกมึงก็จะเป็นคนตื่นสายอย่างนี้ใช่ไหม
ตื่น 9โมง
อันนี้อยู่ที่สันดานนะสันดานคือตื่นสายคืออาจารย์เนี่ยสมัยเรียนมหาลัยจะก็เป็นนะตื่นสายตื่นสายเพราะอะไรเพราะนอนดึกพอเวลามันนอนดึกมันก็ตื่นสายเป็นตามปกติคำถามคือถ้าเราไม่นอนดึกจะตื่นสายไหมก็สายเหมือนเดิมอาจารย์เพราะสุดท้ายก็คือขี้เกียจตื่นอยู่ดีใช่ไหม เพราะฉะนั้นแก้ไขสันดานตัวเองใหม่อย่าตื่นสายด้วยการตั้งนาฬิกาปลุกก็คือมึงลุกเลยไม่ใช่ตั้งนาฬิกาไป5ครั้ง10ครั้งมึงติ๊ดติ๊ดติ๊ดปิดอีกติ๊ดติ๊ดติ๊ดปิด ก็คือถ้ามึงตั้งอย่างเงี้ยมึงไม่ลุกหรอกให้ตายตั้งยันตายก็ไม่ตื่นสรุปว่ามึงจะนอนตื่นสายหรือมึงจะนอนตายกูถามแค่นี้ มันไม่ต่างจากนอนตายเลยนะคือนอนแบบสนิทมากบางทีเพื่อนเขย่ายังไม่รู้สึกตัวด้วยซ้ำ โทรเนี่ยไม่รับโทรศัพท์ด้วยนะจนเป็นไงเป็นเหตุของการเรียนสายเพราะตื่นสายเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขตัวเองใหม่คืออะไรพยายามฝึกอบรมบ่มนิสัยตัวเองใหม่เริ่มต้นพัฒนาตัวเองนอนให้เร็วขึ้นแต่นักศึกษาอาจารย์พูดอ่ะให้นอนเร็วมันนอนยากเพราะอะไรมันมีเรื่องให้ทำมันมีเรื่องให้เล่นสนุกมันมีงานให้ทำคืองานเนี่ยเขาสั่งกันมาเนี่ยเป็นเดือนเป็นอาทิตย์มึงก็ไม่ทำไงมึงจะมาทำเอาคืนสุดท้ายก่อนที่จะส่งงานวันรุ่งขึ้นแล้วมันจะไม่นอนดึกได้ยังไงอ่ะแล้วมึงก็อัดอั้นแบบนี้ตลอดเวลาไม่ใช่เฉพาะมึงเป็นกูก็เป็นมาก่อนเหมือนกันเพราะนั้นวิธีการคืออะไรแก้ไขตัวเองใหม่เปลี่ยนตัวเองใหม่ว่าเวลาสั่งอะไรมาปุ๊บก็รีบเร่งในการทำขวนขวายในการฝึกระเบียบวินัยตัวเองถ้าเราทำได้เนี่ยการเรียนเราจะดีขึ้นด้วยเพราะมันจะตั้งใจเข้าเรียนขึ้น อย่าเราพยายามฟังบทเรียนที่เป็นความผิดพลาดของคนที่เคยผิดพลาดมาแล้วเนี่ยมาอยู่ในปัจจุบันเนี่ย เราเอาบทเรียนเหล่านี้มาแก้ไขว่าตัวเราเองจะไม่เดินผิดพลาดแบบนั้นอย่างอาจารย์เนี่ยยกตัวอย่างความผิดพลาดของตัวเองเพื่อให้ทุกคนเนี่ยอย่าเอาความผิดพลาดเนี้ยไปใช้ในชีวิตของตัวเองต้องแก้ไขในความผิดพลาดนี้อาจารย์บอกว่าอาจารย์ตื่นสายชีวิตอาจารย์จึงมีความผิดพลาดเยอะค่อนข้างมากแต่ปัจจุบันอาจารย์ตื่นเช้าทุกวัน ตั้งแต่อาจารย์ปฏิบัติธรรมหรือตั้งแต่ทำงานประจำมาเลยเนี่ยอาจารย์เปลี่ยนตัวเองในการตื่นเช้าทุกวันอาจารย์ต้องไปก่อนเจ้านายเสมออาจารย์ต้องไปก่อนลูกน้องเสมอ ไม่ใช่เพราะกูขยันนะเพราะกุญแจเปิดตึกอยู่กับกู มันมีหลีกเลี่ยงไม่ได้นะกูต้องไขกุญแจไม่ต่างจากรปภนะ มันเลยจำเป็นต้องทำอะไรต้องไปเช้าแต่เราขวนขวายในการฝึกความรับผิดชอบของตัวเองว่าเรามีความรับผิดชอบเชื่อไหมตอนที่อาจารย์ถือกุญแจตึกเนี่ยอาจารย์ไม่เคยไปสายเลยแต่วันหนึ่งอาจารย์มีลูกน้องอาจารย์เอากุญแจเนี่ยฝากไว้กับลูกน้องตัวเองตื่นสายเลยเพราะอะไรไม่ต้องรับผิดชอบต่อใครมันเลยทำอะไรทำให้ตัวเองขี้เกียจดังนั้นลองเปลี่ยนตัวเองดูซิว่าถ้าเราเนี่ยจำเป็นต้องรับผิดชอบกับหน้าที่ของตนเองเราจะเริ่มขวนขวายในการอยากตื่นเช้ามากขึ้นเพราะต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนคำถามรู้หน้าที่ของตนเองหรือยังว่าต้องทำอะไรหน้าที่ของตัวเองคืออะไรเช่นต้องไปเรียนหนังสือถ้าเราเรียนหนังสือความรับผิดชอบของเราคืออะไรเพื่อการพัฒนาทำให้ตัวเองเนี่ยมีอาชีพที่ดีมั่นคงในอนาคตเพื่อเกรดเฉลี่ยที่ดีเพื่อความรู้ความสามารถของตัวเองเพื่อครอบครัวที่จะต้องส่งเงินให้เราเรียนส่งวัวส่งควายขายวัวขวาควายเลี้ยงพวกเราเนี่ยส่งเรียนเนี่ยนะ อันเนี้ยมันเป็นบริบทสำคัญไงถ้าเรารักรู้วิธีการรับผิดชอบตัวเองการตื่นสายจะไม่มีเกิดขึ้นแก่เราเพราะอะไรเรารู้ว่าสิ่งที่เราต้องทำต่อจากนี้คืออะไร ประมาณนี้เนาะ
โอ้โหคำถามหนูดูเหมือนไม่มีอะไรลูกอาจารย์ตอบดูมีคุณค่ามากเลยนะครับเป็นคำตอบที่มีคุณค่ามากๆ
แล้วก็จะไม่สายแล้วใช่ไหมอ๋อหนูก็ยังสายต่อไปเลยอาจารย์เพราะกูดูหน้าแก๊งมึงไม่น่ารอดอะนะ
อ่ะคำถามต่อ